Hi my students, how are you today? Welcome to my phonics class. Today we are going to talk about number. สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของจำนวนหรือตัวเลขกันนะคะ เรานะคะสามารถนับเลขเป็นภาษาอังกฤษได้มาตั้งแต่อยู่ชั้นป .2 ป .3 แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาเจาะลึกกันเรื่องของประเภทของ number กันค่ะ In English, there are two kinds of number. ในภาษาอังกฤษนะคะจะมีตัวเลขนะคะสองแบบนะคะแบบที่หนึ่งนะคะเราเรียกว่า cardinal number. Cardinal number ก็คือเป็นเลขจำนวนนะคะ ก็คือเลขที่นักเรียนนับทั่วไปมาตั้งแต่เด็กนะคะ one two three four five six แบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเลขจำนวน แล้วก็จะใช้นับปริมาณนะคะของสิ่งของต่างๆนะคะ หรือว่าใช้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะะเดี๋ยวเราจะมาลองนับไปพร้อมๆกันนะคะ one two three four five six seven eight nine 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ถ้าเป็นหลักสิบจะลงท้ายด้วยตัว y นะคะ ออกเสียง t อันนี้ 30 30 40 50 60 70 80 90 ส่วน 100 และ 1,000 นะคะ 100 นักเรียนชอบอ่านออกเสียงว่า 100 จริงๆ นักเรียนต้องออกเสียงว่า 100 100 1000 1000 อันนี้คือเลข cardinal number หรือเลขจำนวน เดี๋ยวเราไปดูอีกประเภทหนึ่งค่ะ สำหรับประเภทนี้นะคะ เราเรียกว่า ordinal number. Ordinal number ก็คือเลขลำดับนะคะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมในวันที่เนี่ย เวลาเราเขียนวันที่เป็นภาษาอังกฤษจะต้องมี th มี st มี nd อยู่ด้านข้างหรือด้านบนนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าเราใช้เลขที่เป็นเลขลำดับหรือ ordinal number นั่นเองนะคะ เราจะใช้เลขลำดับในการจัดลำดับนะคะ ว่าอะไรอยู่ลำดับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะคะ เราจะไม่ใช้เลขจำนวนเนาะ เพราะว่าอันนั้นเอาไว้ใช้นับปริมาณนะคะะสำหรับเลข ordinal number เลขลำดับนะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะที่ครู เน้นสีไว้ที่ 2 ตัวสุดท้ายนะคะ 2 ตัวอักษรสุดท้ายเนี่ยก็คือเราสามารถย่อได้อย่างเช่นอันนี้นะคะลงท้ายด้วย st เวลาเราเขียนนะคะเราก็เขียนเลข 1 แล้วก็ตามด้วย st ห้อยด้านบนด้านหลังนะคะ ด้านบนด้วยข้างหลังบนบนนิดนึงนะคะเนี่ยถ้าเป็นเลข 2 ก็เขียน 2 นะคะ แล้วก็ nd แบบนี้อีกต่อไปนะคะ นักเรียนก็จะไม่ต้องเปิดดูเลย ถ้าหากว่านักเรียนสามารถจำได้ว่าอะไรนะคะ คือเลขอะไรคือเลขลำดับนะคะ แล้วเราต้องใช้เลขใช้ตัวอักษรอะไรนะคะ ที่จะห้อยด้านท้ายเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะคะ First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10th, 11th, 12th, 13th, 14th, 15th, 16th, 17th, 18th, 19th, 20th, 21st, 22nd, 23rd, 24th, 25th, 26th, 27th, 28th, 29th, 30th, 31st นะคะ เราก็จะไล่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าส่วนใหญ่แล้วจะลงท้ายด้วยตัว th แล้วก็คล้ายกับเลข cardinal number หรือเลขจำนวนมากนะคะ แต่ว่าทำไมเอ่ย มีการเติมข้างหลังแค่นิดเดียวเองนะคะ มีแค่บางจำนวนที่จะต้องเปลี่ยนคำไปเลย เช่นลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 และลำดับที่ 3 นะคะ แล้วก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปบ้างเล็กน้อยนะคะ อย่างเช่นลำดับที่เป็นลำดับที่ลงท้ายด้วย 10 นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็ทำความรู้จักกับเลข cardinal number คือเลขจำนวน แล้วก็ ordinal number คือเลขลำดับไปแล้วนะคะครูจะให้นักเรียนนะคะ บันทึกลงสมุดไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ โอเค it's all for today. Thank you for your watching. See you again next time. Goodbye.